การที่เฮาสิเป็นผัวที่ดีได้ 1. ถ้าเฮาสามารถแบ่งเบาภาระให้เมียได้สิเวียกการหรือเฮือนซ่านก็ซอยเถาะครับ ข้อที่ 2 อย่าขัดใจเมีย ถ้าคุณยังอยากมีแขวไว้ยำเขา ข้อที่ 3 ฮักเมียจงยอมเมีย เพราะเมียบ่ยอมใคร
มัวแต่เว้าอยู่นั่นล่ะ มันสิแล้วอยู่บ่มื้อนี้ กวาดบ้านแล้วก็ไปซักผ้านำเด้อ
เอาเมีย เมียอยู่ว่างๆคือบ่ไปซักแทนผัวแน่
ปัดโธ่ เดี๋ยวนี้กล้าขัดใจเมียติ ข่อยบ่ว่าง กำลังลงแรงอยู่ บอกให้ไปก็ไป
เจ้ย จ้าเมียไปแล้วครับ เฮ้ย นั่นแหละครับ ก่อนสิมีเมียต้องทำใจเรื่องนี้ เบิ่งกันให้ดีๆ ศึกษากันให้นานๆ เพราะชีวิตหลังแต่งงาน มันบ่คือในละครเด้ครับเว้าตรงๆซะ ต่อหน้าท่านผู้ชมเลยก็ได้ ถ้าเกิดว่าชาติหน้ามีจริง ผมก็เลือกเมียคนนี้แหละครับ นอกจากพ่อกับแม่แล้วก็เมียนี่แหละครับ ที่ผมฮักหลายที่สุดแล้ว รอดโตไปครับท่านผู้ชม ดีนะ ที่ผมมีฮากีสังเกตบ่ซั่นแล้วตุย เว้ามาแล้วมันก็ขึ้นครับท่านผู้ชม อีหยังอีหยังกระตูนี่อีหยังอีหยังกระตูนี่ อย่าให้ตูได้มีโอกาสเด้ออย่าใส่มัดออนอาหารชัดเข้าหน้าเมียสักบาท
หืม
เอ๋ เออเจ้ามาตั้งแต่ตอนใดเท่า
เมื่อกี้เจ้ามีโอกาส แล้วเจ้าสิเฮ็ดหยังข่อยนะ
เออบ่เฮ็ดหยังดอกครับเมียข่อยเว้าหยอกซื่อๆดอก
มัด แห่งการสั่งสอน
ใจเย็นครับเมีย อย่า เมียใจเย็นครับ
ผัว
เฮ้ย ยา เฮ้ย ยา เฮ้ย เอ๊ะ นั่นมันเสียงอีหยังวะ เอ๊ะ เมื่อกี้อีหยังวะ อ้าวพ่อหนุ่ม ไปจังใดมาจังใด แล้วนี่มันเกิดอีหยังขึ้นนี่
เออเออผมโดนเมียทำร้ายมาครับคุณตา
ฮะ นี่มันเกิดขึ้นอีกแล้วเหรอ
เออ เออ หมายความว่าแนวใดคุณตา ที่ว่าเคยเกิดขึ้น
เมื่อก่อน ตาก็เคยมีลูกชายข้อยพยายามสอนวิชาฮาคิคุมเมียให้มัน แต่มันก็บ่สนใจ สุดท้ายโดนเมียจมใส่จนแก้วหูแตกเสียชีวิตในที่สุด
ผม อยากเรียนวิชา ฮาคิคุมเมีย คุณตา ซอยสอนผมแหน่สิได้บ่
เรื่องนั้นย่อมได้ แต่เจ้าต้องรอให้ร่างกายของเจ้าพร้อมมากกว่านี้ก่อน
ผมสิเริ่มฝึกฝนได้ตอนใดครับ คุณตา
ใจเย็นๆพ่อหนุ่ม การที่เฮาสิฝึกฮาคิคุมเมียได้นั้น ร่างกายและจิตใจของเจ้าต้องพร้อมกว่านี้ เดี๋ยวข้อยสิเอาน้ำสมุนไพรบำรุงร่างกายมาให้เจ้ากินก็แล้วกัน เฮ้ย เมีย เอาคือบ่ตอบฟ้า นี่อีเฒ่า เอาน้ำสมุนไพรมาให้พ่อหนุ่มคนนี้กินแหน่
อย่า ขอโทษในความล่าช้าจ้าคุณผัว ดิฉันมาแล้ว
เออ ดีมากอีเฒ่า คราวหลังให้ไวกว่านี้เด้อ
ป๊าด คุณตาเฮ็ดแนวใด เมียคุณตาจึงยอมคุณตาได้ขนาดนี้
เมื่อก่อน ตาก็เคยโดนคือเจ้านี่ละ พอโดนหนักๆเข้า ตาก็เริ่มทนบ่ไหว จึงได้เริ่มฝึกฝนวิชาอย่างหนัก สุดท้าย ตาก็สำเร็จวิชาฮาคิคุมเมีย หลังจากนั้นมา เมียก็บ่กล้าเฮ็ดหยังตาอีกเลย
โห มันดีขนาดนั้น ผมอยากฝึกแล้วครับคุณตา
ได้ จงดื่มน้ำนี่ซะ ของดีจากพระบิดา มื้ออื่นเช้าเริ่มฝึกได้เด้อ เอาละ ขั้นตอนแรก จงต่อยต้นไม้นี่ให้หัก เริ่มลงมือได้
ได้ครับคุณตา ย่า
มือผมหักแล้วครับคุณตา
เฮ้ย อย่าทำเป็นสำออย ฝึกต่อไปจนกว่าต้นไม้นี่สิหัก
หลังจากนั้นหลายมื้อต่อมา คุณตาก็ให้ผมฝึกฝนอย่างหนัก ฝึกด้วยการต่อยต้นไม้จนกว่าสิล้ม แล้วก็ฝึกฝนความว่องไวของร่างกายด้วยการหลบลูกทุเรียน เท่านั้นยังบ่พอ คุณตายังให้ผมฝึกฝนความอดทนของร่างกาย ด้วยการแบกของหนักค้างไว้ท่ามกลางแสงแดดจ้า เฮาฝึกฝนร่างกายอย่างหนัก ก็เพื่อมื้อนี้ ในที่สุด เฮาก็ฝึกสำเร็จจนได้
เยี่ยมมากเจ้าหนู เจ้าได้ฝึกวิชาฮาคิคุมเมียสำเร็จแล้ว จากนี้ไป ข้อยบ่มีอิหยังสิสอนเจ้าแล้ว
ขอบคุณมากครับคุณตา ที่ซอยสั่งสอนผมมาโดยตลอด ถึงเวลาที่ผมต้องลาคุณตาแล้วล่ะครับ ห่างเมียมาหลายเดือนแล้ว จักว่ามันเอาผัวใหม่ปะแล้วบ่จัก
เออ เดินทางปลอดภัยนะพ่อหนุ่ม แต่เดี๋ยวก่อน เจ้าลืมอิหยังไปหรือเปล่า
ลืมหยังครับคุณตา
เอ้า กะค่าครูนั่นเด้
ผมก็นึกว่าคุณตาสอนฟรีซั้นดอก
ฟรีจั่งใด ตาก็จำเป็นต้องกินต้องจ่าย
ได้ครับคุณตา เอานี่ครับ 100 ล้านเบดี้ สำหรับการสั่งสอนและฝึกฝนวิชาให้ผม
เออ บ่เป็นหยัง ไปดีมาดีนะพ่อหนุ่ม เมียจ๋า บักน้อยๆ นั่นมันกลับไปแล้วจ้า
ฮะ ได้เงินมาละบ่ บักเฒ่า
เออ ได้มาแล้วจ้าเมีย
ดี ฮู้แล้วแม่นบ่ ว่าหลังจากนี้ต้องโดนอิหยัง บักผัว
เออ ฮู้แล้วจ้าเมีย เอาเลย
ฮะ เจ้าเฮ็ดอิหยังน่ะ
แผลกลางหลังคือความอับอายของผู้เป็นผัว
ฮะ แนวนั้นเด้อข้อยมัก <laughs> จั่งซั้น ข้อยสิจบชีวิตเจ้าด้วยสากกะเบือนี่ก็แล้วกัน เฮ้ย จ้า
นี่เมีย ข้อยกลับมาแล้ว
ฮะ หายไปไสมาตั้งหลายเดือน
นี่มันฮาคิลาซันนี่ แรงกดดันนี่ มันช่างรุนแรงเสียเหลือเกิน ถ้าเป็นเฮาเมื่อก่อน คงสิสลบไปแล้ว ดีนะ ที่เฮาฝึกฝนร่างกายมาจนพร้อม จึงพอรับมือได้ นี่ เมีย เจ้าอย่าหวังนะว่า เจ้าสิมีสิทธิ์คุมข้อยได้อีกต่อไป เพราะหลังจากนี้ ข้อยสิเป็นคนคุมเจ้าเอง
ฮะ เดี๋ยวนี้กล้าเว้าแบบนี้กับเมียแล้วติ ได้ เดี๋ยวข้อยจัดให้